คุณชายโยคะ <laughs> ได้ข่าวว่า นี่เป็นคอนเทนต์แบบที่คุณน่ะ ชอบไม่ใช่เหรอคะ <laughs> ชอบนักล่าอะไรแบบเนี้ย อ่ะ
สวัสดีครับท่านนักเล่นเกมทั้งหลายกลับมาพบกันอีกครั้งกับท้องทะเลสีคราม Azur Lane ของเรากันนะครับ ใช่ครับฟังไม่ผิด ท้องทะเลสีคราม Azur Lane ครับผมจะบอกว่าผมกลับมาทำคลิป Azur Lane ก็ไม่ได้เนาะเอาเป็นว่ามันคือคลิป Azur Lane ละกันโอเค ใน Azur Lane tip และ trick ครั้งนี้นะครับมันจะเป็นการ enchant ก็เรียกว่าการเพิ่มสมรรถนะกองเรือของคุณโดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับพวกการต่อต้านอากาศยานทั้งหลาย ผมรู้ว่าไอ้มุมบนด้านขวานั่นน่ะ มีไม่กี่คนหรอกที่กด เพราะว่าคุณขี้เกียจแบบว่าอะไรคุณชิโยเนิร์ดเหลือเกินคณิตศาสตร์เต็มไปหมดผมไม่ดูหรอก ได้ดังนั้นวันนี้เราจะมาสอนวิธีการตบยุงอย่างมีประสิทธิภาพกันในฉบับที่เรียกได้ว่าเป็นสูตร ค่อนข้างที่จะกวนตีนเกมสักเล็กน้อยละกัน ซึ่งผมขออันนี้ขอบอกนะว่าเป็นผม เพราะว่าหลายท่านที่เอาไป test ก็ไม่ได้ใช้วิธีนี้ใช้วิธีอื่นแทนหรือว่าไปคำนวณไอ้สูตรก่อนหน้านั้นน่ะจากวิดีโอมุมบนด้านขวานั่นที่มันขึ้นมาเมื่อกี้เนี่ย กัน ซึ่งวิธีนี้ ที่ผมจะใช้นี้ผมขอเรียกมันว่าวิธีการคำนวณหาค่า effective anti-air ครับผมก่อนอื่นเลยเรามาดูกันดีกว่าว่าอะไรคือค่า effective air นะครับแล้วผมคิดมันมายังไงผมจะขอเปิดตัวอย่างแล้วกันนะเริ่มง่ายๆเราเอาเหยื่อของเรากันดีกว่าเดี๋ยวคุณต้องบอกอาริโซนาอีกแน่พอแล้วพอทาคาโอะแล้วกัน ทาคาโอะ เอาของออกให้ด้วย เอาละครับผม สิ่งนี้ คือสิ่งที่ดูแล้วแบบว่ามันอาจจะดูธรรมดาธรรมดาสักเล็กน้อยนักกันนะ เนี่ยแหละครับที่ผมจะแบบว่าขอมานั่งพิจารณาอะไรสักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับการ modify เรือของคุณเพื่อไปลงสนามรบเนี่ย มันต้องพิจารณายังไงซึ่งหนึ่งในนั้นค่า anti-air เนี่ยมันมีผลกับพวกคุณมากเพราะว่าค่า anti-air เนี่ยมันเรียกได้ว่ามันช่วยลด damage กองหลังได้มหาศาลมากโดยเฉพาะจากการที่เวลาคุณไปลง Operation Siren ที่ไปอยู่ใน Dangerous 6 หรือว่าใน Stronghold ที่ไปเจอ Node Aircraft Carrier หรืออะไรทำนองนั้น ไม่ว่า Tech Point ของคุณจะสูงมากแค่ไหนก็ตามแต่ถ้าเกิดว่ายังมีเครื่องบินจำนวนมหาศาล หลุดรอดไปถึงกองหลังได้แล้วก็กองหลังคุณยังไงก็อ่วมโดยเฉพาะคุณไปไม่ต้องไปถามเลยบอสไซเรนไอ้พวกบอสที่เป็น แก๊ง Aircraft Carrier ที่ดำน้ำได้ทั้งหลายนะผมเชื่อได้ว่ากองหลังต้องมีแตกบ้างละถ้าเกิดว่าคุณ AA ไม่แน่นพอ ทีนี้ค่า Effective AA มันคืออะไร ผมขออธิบายสั้นๆครับ มันคือค่า Anti Air ครับผม ค่า Anti Air เนี่ยเราก็จะเห็นอยู่แล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่อย่างนี้ค่า AA ของเราเนี่ยตรงนี้ ซึ่งทาโคของผมเนี่ยมันคือ 188 เพราะว่ามันแต่งงานด้วยแบบสถานะมันเต็มทุกอย่างแล้วก็คือ my waifu ประมาณนั้นก็คือแบบว่าแล้ว stat มันสูงที่สุดถ้ามันจะเป็นไปได้แล้วล่ะ แต่เราก็เห็นว่าทาโคเนี่ย 188 มันต่ำเกิน แล้วมันต่ำยังไงล่ะ เราจะเอาไปหาค่าเฉลี่ยไหม เพราะอะไรแบบนั้นมันเลยทำให้แบบว่าแล้วใครเป็นคนตั้งค่าเฉลี่ยเหล่านั้น ผมก็เลยได้ งั้นเรามาทำวิธีอะไรบางอย่างกัน ผมจะนำค่า AA ตรงนี้นะครับ ไม่บวกโบนัสด้านหลังที่มาจากเกียร์นะ ยังก่อน ยัง เราจะเอาค่าดิบๆตรงนี้ นั่นก็คือ 188 ครับผม ไปทำการบวกลบคูณหารกับค่า efficiency ครับผมของสล็อตที่ใส่ นั่นคือสล็อต AA ของทาโคโอะนั้นมีค่าสัมประสิทธิ์ก็คือ efficiency เนี่ยอยู่ที่ 100% นั่นก็คือถ้าคิดตรงๆเลย เอาแบบว่าตรงๆเลยนะ บางเกงในนางแล้วกัน <laughs> ก็คือสรุปแล้วนางจะมีค่า effective ก็คือค่าสัมประสิทธิ์ของ anti air ทั้งสิ้น 188 คูณ 1 ก็เท่ากับ 188 ซึ่งถ้าเกิดว่าให้ผมโชว์ตารางค่า effective ค่า effective AA เนี่ย มันก็จะมีตารางประมาณนี้ คุณจะเห็นแล้วว่าที่ผม mark ไว้ที่ 300 เนี่ย คือกำลังดีเลยแบบกำลังอร่อยมาก ถ้าเกิดต่ำกว่า 300 ลงมาเนี่ย คือต่ำต้องทำการแก้ไขโดยอย่างเร่งด่วน ห้ามต่ำกว่า 300 เด็ดขาด ถ้าเกิดว่าคุณคิดที่จะเอากองเรือนั้นๆ ไปช่วยในการตบยุง ห้ามเด็ดขาด ห้ามเลย 300 ขึ้น ถ้าเกิดว่าเรือลำไหนค่า effective AA เนี่ยสูงเกินกว่า 500 ผมบอกเลยครับ นั่นคือเรือที่เอาไว้ตบยุง แน่นอนสามารถ specific ได้ 300 ถึง 500 เรียกว่าไม่น้อยเกิน ไม่มากเกิน อาจจะต้องการการช่วยเหลือสักเล็กน้อยจากการ modify ของหรืออะไรก็แล้วแต่ เอาเป็นว่าตอนนี้ทาคาโอะเราเจอปัญหาแล้ว นางต่ำกว่า 300 ต่อให้ผมเนี่ยบวกเกียร์ของนางเข้าไปนั่นคือ 188 บวกกับ 45 นางก็จะมีค่า effective AA อยู่ที่ 233 เท่านั้น ซึ่งก็ยังน้อยเกินไปอยู่ นั่นแหละครับ นั่นแหละคือถามว่าทำไมผมถึงได้จับทาคาโอะของผม ใส่ที่เรียกว่าไม้ช็อตยุง หลายท่านเรียกกันอย่างนั้นนะ ก็คือ High Performance Air Radar สิ่งนี้ช่วยได้ไหม ช่วยได้เยอะหรือเปล่า แต่มันที่แน่ๆที่ผมไปลองดูมาใน Operation Siren นั้น เรียกได้ว่า พอหลังจากที่ทาคาโอะผมเนี่ยบวกมาอีก 88 ค่า Effective AA ของนางตอนนี้อยู่ที่ 121 เรียกได้ว่าตอนนี้ทาคาโอะไม่ได้เป็นเรือที่ยิง AA ได้กากอีกต่อไป แต่ก็ไม่ได้เป็นเรือที่ยิง AA ได้เก่งนะครับ แต่ว่ามันโอเคที่จะไปลง Operation Siren ที่อาจต้องไปเจอโหนด AA ลักษณะนั้น นี่คือตัวอย่างลำที่ 1 ทีนี้เราก็จะมาดูตัวอย่างลำที่ 2 เหมือนกันที่ผมก็พยายามดันขึ้นมาเหมือนกัน แล้วได้ข่าวว่าเรือลำนี้ก็โดนกล่าวหาไปด้วยว่าเป็นเรือกาก ใช่ใช่มีคนบอกว่าบัลติมอร์กาก <sighs> เดี๋ยวประเด็นนี้ค่อยว่ากันนะบัลติมอร์โดยปกติแล้วบัลติมอร์มีค่า AA อยู่ที่260 นะครับผม นั่นก็คือถ้าเกิดว่าคุณไปคำนวณกับ slot efficiency ก็คือค่าสัมประสิทธิ์ของสล็อตเนี่ยก็คือ 260 คูณกับ 1.35 ก็เท่ากับ 351 เรียกได้ว่า anti air ของ Baltimore เนี่ยค่อนข้างโอเคเลยล่ะ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มมันก็แรงอยู่แล้ว แล้วผมทำอะไรกับนางไปอีก พูดง่ายๆ ก็คือผมยังจะยัดของอย่างอื่นเข้าไปอีก ก็เห็นได้ว่าผมยัดไม้ตบยุงเข้าไปด้วย ก็เลยทำให้บัลติมอร์นั้นไม่ใช่ 260 อีกแล้ว แต่กลายเป็น 260 บวกกับ 170 แล้วก็คูณด้วยกับ 1.35 ครับผม นั่นก็คือบัลติมอร์ของผมตอนนี้มีค่า effective AA อยู่ที่ 580.5 นั่นเอง ถามว่าทำไมผมถึงทำอย่างนี้ เพราะในกองเรือผมเวลาผมลง Operation Siren ผมชอบเอาบัลติมอร์ไปคู่กับทาคาโอะครับผม ทาคาโอะเป็นตัวแทงที่อร่อยมาก บัลติมอร์ก็เป็น damage dealer ที่มันเหลือเกิน เพราะฉะนั้นผมก็จะพยายาม pair นางสองตัวนี้เข้าด้วยกันในลักษณะนี้เวลาผมเอานางมาไปใช้ แล้วทีนี้เนี่ยทาคาโอะเนี่ยนางมีปัญหาเรื่องการยิง AA ค่อนข้างมาก ซึ่งนางลำเดียวเนี่ยถ่วงทั้ง 6 ลำค่อนข้างหนัก เพราะฉะนั้นต้องแก้ แล้วแก้เราทาคาโอะลำเดียวไม่ได้ ต้องแก้ลำอื่นเสริมขึ้นมาด้วย ซึ่งบัลติมอร์เป็นหนึ่งในกองเรือพวกนั้น ผมก็ยัดเข้ามาด้วย แล้วทีนี้ผมมีเรือลำที่ 3 อีกที่ผมยัดไปอยู่ในกองเรือเดียวกันที่ไปด้วยกัน เรือลำนี้ก็โดนข้อหาว่าเป็นเรือกากอีกเช่นเดียวกันครับผม นั่นก็คือแซงหลุยซานหลุย เซนหลุย ผมไม่รู้เหมือนกันว่าพวกคุณจะเรียกนางว่าอะไร ก็เนี่ยนางก็คือเซนหลุยแล้วกัน แซงหลุย ชื่อซ้ำกันหลายหลายอย่างเหลือเกิน เพราะว่าตัวนางแซงหลุยเนี่ยมี AA ที่ต่ำไหม ก็ไม่ได้ต่ำนะ เพราะว่า base ของนางเนี่ยมาที่ 248 แล้ว ซึ่งถ้าเกิดเอามาหาค่า effective A ของนาง นางก็จะอยู่ที่ 248 คูณกับ 1.25 มันก็เกิน 300 ขึ้นมาแล้วครับ ดังนั้นผมเห็นแล้วว่า ถ้าเกิดว่ากองเรือข้างหน้าของผมเนี่ยมีค่า effective AA ประมาณขนาดนี้ ผมมองว่าโอเคแล้วนะ ทั้ง 3 ลำรวมกัน ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะลงลึกไปมากไปกว่านี้ ผมบอกแล้วต้นรายการครับ ไอ้มุมบนด้านขวาเมื่อกี้นี่แหละ ที่จะสามารถช่วยคุณได้เลยว่า AA คุณมีปัญหามากแค่ไหน ช่วยได้เลยจริงๆ ผมบอกเลยนะ เลยว่าคุณจะขี้เกียจดูก็แล้วแต่ก็มาคำนวณค่า effective AA อย่างนี้ก็ได้ ซึ่งทีนี้เนี่ยเฉลี่ยทั้ง 3 ลำกองหน้าผมเนี่ยมันเกิน 300 แน่นอนแล้ว ผมก็เลยสบายใจสามารถเอาพวกนี้ไปตบยุงได้ เพราะข้างหลังเนี่ยผมมี Battleship แล้วก็ Aircraft Carrier อีก 2 ลำ ซึ่งแน่นอน Aircraft Carrier ของทั้งสองผมทั้งสองลำนั้น มันมี fighter อยู่ ผมก็สบายใจในเรื่องนี้ไปได้อย่างมหาศาลแล้ว เอาละครับ ทีนี้เราจบจากในเกมแล้ว การเลือกเกียร์สวมใส่ให้กับเรือที่มีค่า Effective AA เหล่านี้ มันก็มีผลด้วยเช่นเดียวกัน คุณจะสังเกตเห็นได้ว่าทาคาโอะผมเนี่ยบังคับติดโบฟอร์สเลย มันมีเหตุผลของมันอยู่นะ เดี๋ยวผมจะเอาตารางนี้ขึ้นมาให้ดูละกันว่าทำไมผมถึงได้เลือกลักษณะนี้ ก่อนหน้านี้เราไปดูของในวิกิกันก่อนครับผม เอาละครับผม ทีนี้เราก็มาในเข้าหน้าของวิกิแล้วเนาะ เราจะพิจารณายังไงดีกับค่าความสัมพันธ์ของ Effective AA เหล่านั้น ผมจะบอกเลยว่าถ้าเกิดว่ากองเรือของคุณนั้นมีปัญหาเรื่องค่า Effective AA ที่ต่ำหรือว่าเรือลำนั้นเนี่ยมีค่า Effective AA ที่ต่ำอย่างเช่นทาคาโอผมเนี่ยค่า Effective AA ที่ต่ำสิ่งที่แก้ปัญหาได้คือหาปืน AA ที่มี DPS สูงที่สุดเท่าที่คุณจะหาได้ เอาไปใส่ให้กับนางครับผม พูดง่ายๆเลยคุณเข้ามาในหน้าวิกิ ผมเอาแค่บวก10นะ ไม่เอาบวก13บวก10พอ ให้คุณคิดเลขกันง่ายๆ คุณกดเลยครับ หาเลยครับ เอา AA สูงที่สุดขึ้นก่อน ที่เป็นค่า AA DPS สูงที่สุดขึ้นก่อน คุณจะเห็นว่า โบโฟสเนี่ยมันอยู่ที่ 3 เลย เพราะฉะนั้นมันก็มีปัญหาแล้วที่มันจะไปอยู่ได้ เหนือกว่านั้นมันเป็นไอ้ Sextuple แล้ว ซึ่งไอ้กระบอกนี้มันค่อนข้างหายาก หาได้ยากมากกว่าจะได้มาแต่ละอัน แต่ละอันใช้เวลานานมาก ดังนั้นโบฟอสหาง่าย ยัดเข้าไปเลย นั่นคือสิ่งที่ผมทำกับทาคาโอะนั่นเอง ทีนี้เนี่ยในตระกูลเรือที่มันเคยมีค่า effective AA ที่ต่ำมาก่อนเนี่ย ก่อนที่เราจะบวกไม้ช็อตยุงอะไรเข้าไปก็แล้วแต่เนี่ย มารวมกับอุปกรณ์เหล่านี้ มันสามารถพยุงการ reload โดยรวมของค่า AA ได้ครับผม ซึ่งถ้าเกิดคุณไม่เข้าใจผมบอกแล้วนะ คุณต้องกลับไปดูอันเก่า ถ้าเกิดคุณอยากจะรู้เรื่องจริงๆทั้งหมดมันมีอยู่ในนั้น ทีนี้เนี่ยในทางตรงข้าม ถ้าเกิดว่าเรือที่คุณไปติดตั้งให้ด้วยเนี่ย ค่า effective AA มันสูง เช่น Atlanta Class เนี่ยทั้งหมดเนี่ยทั้งแก๊งเลยเนี่ย ค่า effective AA มันสูงอยู่แล้ว เพราะว่านางนี่เป็นแก๊งช็อตยุงกันตั้งแต่แรกแล้ว เราจะติดปืนอะไรให้ล่ะ ก็ผมก็ยังตอบเหมือนเดิมนะครับ คุณสามารถที่จะเลือกได้ว่าคุณจะดันไอ AA แบบเป็น DPS ขึ้นหรือไม่ แต่ถ้าเกิดผมไม่แนะนำทำอย่างเช่นนั้น เพราะว่าเรือพวกนั้นเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเรือที่มีค่า reload สูงอยู่แล้ว คุณครับ คุณเอาค่า damage ขึ้นต้นได้เลย ค่า damage สูงที่สุดได้แค่ไหน ไปเลยครับ ใช้ชิ้นนั้นยัดเข้าไปเลยครับผมสำหรับเรือที่มีค่า Effective AA ที่สูง อ้าว แล้วคุณอาจจะมีคำถามอยู่ว่าอ่ะแล้วเรือที่มีค่า Effective กลางๆล่ะ ที่ยังไม่ได้ทำการใส่ไม้ช็อตยุงเข้าไป และมีค่า Effective AA อยู่ราวๆประมาณ 300 ถึง 500 ล่ะ จะตัดสินใจยังไงดี ผมก็จะใช้วิธีเดิมครับผม นั่นก็คือมองหาค่า DPS ที่ค่อนข้างดีสำหรับเรือลำนั้น แปรผันตรงกับค่า damage ครับผม ผมจะไม่ใส่ DPS จนสุด และจะไม่ใส่ damage จนสุด ผมจะพิจารณาจากค่า reload ของเรือลำนั้นๆ ซึ่งนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับแซงหลุยไปก่อนหน้านั้นนั่นเองครับผม นี่เป็นแบบนี้อ่ะทีนี้หลายท่านอาจจะสงสัยแล้ว คุณชิโย คุณจะมาคิดทฤษฎีเองขึ้นมาอย่างนั้นเหรอเฮ้ยอย่ามาทำเป็นพูดมาก คุณไม่ใช่เป็นคนสร้างเกมซะหน่อย ฟังผมดีๆ สิ่งที่ผมเอามาบอกคุณมันไม่ได้เป็นสิ่งเรื่องที่โคมลอยออกมาบอกแบบเซ่อๆ โดยไม่มีหลักการอะไรเลย ถ้าเกิดว่าคุณมาดูสูตรanti air ดีๆ แล้วกันนะครับผม คุณจะเห็นอะไรบางอย่างที่มีค่าความสัมพันธ์กับผมอย่างใกล้เคียงกันอยู่ คุณจะเห็นว่าผมตัด equipment damage ออก ไม่สนใจจำนวนปืนในกองเรือ ไม่สนใจจำนวนบวกร้อยหารร้อย AA ที่อยู่ตรงนี้ formation bonus และ stat bonus ผมสนใจแค่ค่า AA เรือลำนั้น แล้วก็ค่า slot efficiency เท่านั้นเอง ซึ่งนี่คือวิธีการ modify AA ของผม ที่ผมนำไปลองใช้มา เรียกได้ว่าผมค้นพบในส่วนตรงนี้น่าจะสักประมาณ 3 สัปดาห์ได้แล้ว เพราะว่าเขาคุยกันในกลุ่มAzure Knight มันเป็นกลุ่มคนเล่น Azur Lane แล้วก็ Arknight ซึ่งในกลุ่มนั้นนะคือ Wiki Distributor ถ้าเกิดว่าคุณสนใจที่ว่าไอ้สูตรตรงนี้มาจริงหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ ก็เนี่ยครับ ในโปรแกรมมันเป็นลักษณะนี้ คุณเข้าใจปะเขาแตกจากการเขียนโปรแกรมออกมา ให้เป็นสูตรคณิตศาสตร์ให้คุณดูง่ายๆ ถ้าคิดว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ผมโคมลอยขึ้นมามโนขึ้นมา เรื่องของคุณ โอเคนะ ดังนั้นผมก็เพียงแค่ย่อยสูตรนี้ออกไม่เหมือนครั้งที่แล้วกับวิดีโอที่ผมเคยนำเสนอไปความลับของ A ตรงนั้น ก็เพียงแค่สนใจแค่ slot efficiency สนใจแค่ AA ไม่สนใจ100คูณ100บวก100ตรงนี้ตัดแม่งออกไปเลยเหลือแค่2อย่างพอจะได้คิดเลขง่ายๆ เท่านี้แหละครับผมนั่นก็คือที่มาและผมเอามาใช้นั่นเอง ผมหวังว่าวิธีการหา effective AA สั้นๆ แค่นี้อาจจะพอช่วยผู้เล่นใหม่หลายๆ ท่านได้นะครับผมสำหรับผู้เล่นเก่าเนี่ยผมก็เห็นไม่น้อยเลยนะที่ wannabe จะเป็น expert player แต่ไม่เข้าใจอะไรเลยเกี่ยวกับระบบการเล่นเกม แล้วก็ไปบอกผู้เล่นใหม่ว่า เอ้ยนั่นมันกระจอกนี่มันกากนั่นมันไม่ดีนี่มันแย่ เพราะว่าดีไม่ดีเนี่ยผมอาจจะต้องกลับมาทำAzur Lane tip และ trick อย่างนี้เพิ่มขึ้นอีกก็เป็นได้ เพื่อลบล้างความเข้าใจผิดอย่างนั้นอีกแล้วเนี่ยที่มันเกิดขึ้นมาอีกแล้วผมรู้สึกเหนื่อยผมพูดจริงๆนะ ยกตัวอย่างเช่นไอตอนที่นิวเจอร์ซีย์เข้ามามีคนมโนถึงขนาดกระทั่งว่านิวเจอร์ซีย์เป็นเรือ battleship พลังงานนิวเคลียร์เลยถึงขนาดนั้นผมได้แบบฮะ What the ครับผมสำหรับ Azur Lane ทิปและ trick ในตอนนี้ก็ต้องขอจากลาแต่เพียงเท่านี้ครับผม ในตอนหน้าจะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับอะไร อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ เล่นเกมยังมีความสุข เล่นเกมโดยใช้เซลล์สมอง และพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับผม
รักก็คือรักหลงก็คือหลงถ้าถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ เพราะฉันนั้นเป็นวานที่เคยตื่นน้ำตายใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเล มีวานตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมาดูเจ็บช้ำสวงอุรากว่าที่เคย มันพยายามตามรักสาวเฉย สุดท้ายต้องมาเกิดตื่นน้ำตายต้องจำไว้โอ้ยว่าขำวานบรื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 น มีวานตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมาดูเจ็บช้ำสวงอุรากว่าที่เคยต้องไม่ได้ มีวานตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมาดูเจ็บช้ำดวงอุรา ไอ้ มีวานตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมาดูเจ็บช้ำดวงอุรากว่าที่เคย
บรื้น
พวกคุณไม่อยากนอนกันใช่ไหมคะคืนนี้ เมื่อกี้ใครบรื้นมาไหนดูหน้าตัวการหน่อยสิ มีวานตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมาดูเจ็บช้ำสวงอุรากว่าที่เคย มันพยายามตามรักสาวเฉยแต่สุดท้ายก็มาเกิดตื่นน้ำตาย อ้าทำไมอ่ะเอ็มมาหัวเราะอะไรอ่ะเอ็มไม่ได้อ่านเม้นต์เอ็มไม่ได้ทำอะไรเลย เอ็มไม่ได้ทำอะไรเลย ทำไมมันร้องไม่ได้อีก